สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ ผมอยู่กับพี่คิงคองครับ พี่คิงคองบอกว่าอย่าเพิ่งกลับบ้านอย่าเพิ่งกลับบ้าน ผมก็ถามพี่คิงคองไปไหน พี่คิงคองบอกว่าเฮ้ยวันนี้นะครับ คุณโด่งต้องไปเที่ยวเลยดั้น เอ๊ะ อะไรคือเลยดั้นคำว่าดั้นมันแปลว่าอะไร วันนี้ผมว่าไปหาคำตอบกันดีกว่าครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับโดยการแนะนำของพี่คิงคองนะครับ พี่คิงคองบอกว่าให้เราไปเที่ยวที่เลยดั้นนะครับเขาบอกว่าเส้นทางที่ขับเข้าไปเนี่ย นอกจากจะสวยงามแล้วนะครับ แล้วก็ที่ปลายทางเลยดั้นเนี่ย ก็ยังสวยงาม แต่มันจะเป็นอะไร และมันคืออะไร จะสวยมากไหม วันนี้ครับ ไปเที่ยวน้ำหนาวด้วยกันครับ ไปทางนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะไปนี้เลยค่ะ
ไกลไหมเอ่ย
ขอบคุณค่ะ
ครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมงนี่คือถึงทางเลี้ยว
มีป้ายมีป้ายตลอด
ประมาณนั้น
อ๋อ
จะเห็นซ้ายมือจะเห็นไอ้นี่ก่อน อ่าถ้ำใหญ่น้ำหนาว
อ๋อแล้วเลยแล้วเลยไปอีก
ถ้ำใหญ่นะ
เลยถ้ำใหญ่น้ำหนาวไปนิดเดียว
เลี้ยวขวา
เข้าเลยเลยนะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
<laughs> น่ารักมากเลย
ต้อง
โคกยาว
ต้องไปเลยด้านนี้ ไม่ไปไม่ได้แล้ว วันนี้นะครับเราออกเดินทางจาก รีสอร์ทที่เจ้าของน่ารักมากๆนะครับ เราก็ดูแลดีมาก ห้องน้ำสะอาดพื้นที่ดีมากๆครับ แล้ววันนี้เราต้องไปพิสูจน์ว่า ไอ้เจ้าเลยดั้นเนี่ย มันคืออะไรครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในถนนหมายเลขสองสองหนึ่งหกนะครับ โดยออกจากตัวอำเภอน้ำหนาวนะครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดเลยนะครับ ซึ่งในเส้นทางตรงนี้นะครับ ก็คือการออกจากตัวอำเภอหลักนะครับ ก็คือตัวอำเภอน้ำหนาวนะครับ มุ่งหน้ามาทางจังหวัดเลยนะครับ นั่นคือเส้นทางนะครับ พอดีว่าผมพยายามหาเส้นทางใน Google Map นะครับ แต่ว่า มันไม่ปรากฏใน Google Map นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็เลย ไม่สามารถแนะนำเส้นทางได้นะครับ แต่ว่า ก็ให้เพื่อนๆ ขับออกมาจากอำเภอน้ำหนาวนะครับ แล้วก็ออกมามุ่งหน้าสู่จังหวัดเลยนะครับ จะมีป้ายบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บป้ายในช่วงที่เราเห็นนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ขับตามมาเที่ยวได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากเที่ยวภูกระดึงนะครับนี่คือบ้านฟองใต้เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถขึ้นภูกระดึงในเส้นทางใหม่ได้นะครับก็คือขึ้นจากอำเภอน้ำหนาวนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้เส้นทางกำลัง unseen เลยครับเพราะว่าเพิ่งโปรโมท เปิดใหม่สดๆร้อนๆหลังจากโควิดนี่เองนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆที่เป็น นักท่องเที่ยวที่เคยเที่ยวภูกระดึงแล้วนะครับหรือว่ายังไม่เคยเที่ยวภูกระดึงเนี่ยก็สามารถมาขึ้นภูกระดึงนะครับที่อำเภอน้ำหนาวนะครับบ้านฟองใต้เมื่อแยกแยกเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่นะครับพอเราขับมาเราจะเจอป้ายแบบชัดเจนเลยนะครับ จะเป็นถ้ำใหญ่น้ำหนาวเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็เลยด้านนะครับก็คือเลี้ยวขวานะครับ มีป้ายค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มาเที่ยวเนี่ยหาไม่ยากนะครับ เลยด้านลานหินมหัศจรรย์นะครับเลี้ยวขวาไปแค่เก้ากิโลนะครับ แต่เขาบอกว่าเส้นทางเก้ากิโลที่เลี้ยวไปเนี่ย สวยงามมากนะครับก็เลยอยาก จะพาเพื่อนๆชมเส้นทางตรงนี้กันนะครับ เนี่ยครับเลยด้าน เก้ากิโลเมตรนะครับ เลี้ยวเข้าไปเลยครับ โอ้โหเข้ามาปุ๊บก็ทางแคบเลยครับ <laughs> เส้นทางชุมชนนะครับเพื่อนๆก็ระวังสัตว์เลี้ยงของ เขตชุมชนด้วยนะครับเพราะว่าชุมชนเล็กๆเนี่ยเขาก็ไม่มีรั้วรอบขอบชิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสัตว์เลี้ยงเขาก็จะอาจจะออกมานั่งผึ่งแดดบ้างนะครับออกมาวิ่งเล่นบ้างก็ระวังนะครับ เด็กๆในพื้นที่ด้วยนะครับ ยังไงขับผ่านแหล่งชุมชนก็ช้าๆไว้ปลอดภัยทั้งคนและสัตว์นะครับ ตอนนี้นะครับพอพ้นจากเขตชุมชนนะครับก็ จะเข้าสู่เขตบ้านและสวนนะครับ <laughs> ก็จะเป็นสวนเป็นไร่ของชาวบ้านในพื้นที่นะครับตอนนี้ด้านหน้าเราก็จะเห็นเป็นแบบภูเขานะครับ ลักษณะเส้นทางค่อนข้างเล็กนะครับไม่มีหลายทางให้หลบกันนะครับ ต้องระมัดระวังหน่อยครับ ตอนนี้เราก็ เห็นเส้นทางเนี่ยผมว่า ความรู้สึกเหมือนกำลังขับรถขึ้นถนนลอยฟ้าเหมือนกันนะครับเนี่ย เพราะว่า ด้านหน้าเป็นภูเขานะครับแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาก็จะแบบไม่มีอะไรบดบังเลยนะครับ วิวสวยใช้ได้ครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบถ่ายภาพเนี่ย ถ้าจะแวะถ่ายภาพในข้างทางที่วิวสวยๆก็ อยากให้จอดถ่ายภาพในทางตรงนะครับเพราะว่า ถ้าทางโค้งเนี่ยรถไม่เห็นบางทีอาจจะเกิดการเฉี่ยวชนได้นะครับ แต่ถ้าเป็นทางตรงเนี่ยน่าจะพอหลบกันได้อยู่ โอ้โหพอมาช่วงนี้นะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับขนาดเล็กเลยนะครับ ต้องขับระวังนะครับเวลาหลบกันนี้หลบกันค่อนข้างยากนะครับ นี่ขนาดเขาขยายด้านข้างออกมาแล้วนะครับถ้าเป็นถนนคอนกรีตเดิมเนี่ยโอ้โหผมว่าน่าจะหลบกันยากเลยครับเนี่ย ทางขึ้นชันนะครับเนี่ย ทางขึ้นชันตอนนี้เลี้ยวหักศอก ตอนนี้ชันขึ้นเรื่อยๆเลยครับโอ้โห ระมัดระวังรถสวนลงมานะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ให้สัญญาณนะครับ บีบแตรเพื่อให้รถที่กำลังจะลงมารู้ว่ามีรถสวนขึ้นไปนะครับ เพื่อนๆที่ขับรถในเส้นทางแบบนี้นะครับผมแนะนำให้ ปิดวิทยุนะครับ ปิดวิทยุ เพราะว่าเราต้องฟังเสียงแตรรถที่เขาบีบลงมานะครับ เพราะว่าทางมันแคบถ้าเพื่อนๆเปิดวิทยุเสียงดังเวลาขับรถเนี่ย เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยินเสียงแตรรถที่เขาให้สัญญาณลงมานะครับ การเกิดอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นได้ยากนะครับ ถ้าเราปิดวิทยุแล้วเราฟังเสียง แต่ถ้าเราเปิดเพลงเสียงดังนี่โอ้โห เปอร์เซ็นต์ของการเฉี่ยวชนนี่เกิดขึ้นได้ง่ายมากนะครับ โอ้โห สุดยอดครับสวยจริงๆ โอ้โห วิวด้านขวาสวยมากๆสูงมากครับเพื่อนๆตอนนี้ อื้อหือ ไม่ธรรมดาเลยครับ โอ้โหตอนนี้เหมือน ลอยอยู่บนถนนลอยฟ้าเลยครับ เส้นทางสวยมากเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆชมวิวข้างทางก่อนนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงครึ่งทางก่อนที่จะถึงเลยดั้นนะครับ ในจุดนี้เป็นจุดที่เขาทำไว้เพื่อให้เราได้จอดรถชมวิวนะครับแล้วก็เลือกที่จะจอดรถในจุดนี้เพราะว่า อยากให้เพื่อนดูวิวตรงนี้ครับสวยมากครับเพื่อน แล้วเราก็เดินทางกันต่อนะครับหลังจากที่เราชมวิว ตลอดเส้นทางนะครับหลังจากที่เราขึ้นมาที่ภูเขาลูกนี้เนี่ยโอ้โหวิวถ่ายภาพสวยได้หลายจุดเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับจุดนี้ก็สวยครับ นี่ฮะจุดนี้ก็เป็นอีกเนินหนึ่งที่สวยนะครับ โอ้โห ภูเขาข้างหน้าก็วิวสวยครับ แต่เส้นทางเล็กนะครับ <laughs> เส้นทางเล็กมาก ขับระมัดระวังนะครับ โอ้โหในเส้นทางนี้นะครับ มีภูเขาหลายรูปแบบเลยครับทั้งภูเขาดินภูเขาหินคือวิวสวยงามมากครับ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบถ่ายรูปกับธรรมชาติเนี่ยผมแนะนำเลยครับ ถนนก็อันซีนเลยครับเนี่ยดูฮะ ดูวิวถนนนะครับโอ้สวยมาก นี่ครับ อื้อหือ จะดูวิวเพลินนะครับเพื่อนๆล่วงเขาเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ดูเส้นทางสวยจริงๆ โอ้โห ดูวิวนะครับเพื่อนๆ ภูเขาลูกนู้นเหมือนแกรนด์แคนยอนเลยครับ ที่ มีภูเขาหินนะครับ แล้วดูวิวดิครับ เส้นทาง โอ้โห มองแบบกว้างไกลมากเลยครับ สายถ่ายภาพนี่ห้ามพลาดเลยครับเนี่ย เส้นทางยังรู้สึกให้ความรู้สึกอันซีนนะครับ แล้วก็ปลายทางนี่ไม่รู้ต้องลุ้นมากครับ อยากไปมากๆเหมือนกัน จะได้เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ทั้งเส้นทางนะครับ แล้วก็ ปลายทางที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับ ถนนลักษณะแบบนี้ ขับยากพอสมควรนะครับ เพราะว่าถนนเขาแคบมากนะครับ ไม่มีจุดเบรกด้วยนะครับ โดยปกติถ้าเป็นเส้นทางท่องเที่ยวหลักๆเนี่ยเขาจะมีพวกเหล็กแผงกั้นอะไรเงี้ย แต่นี่คือมีแค่เสาปูนเล็กๆนะครับ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ของการพลาดแล้วเกิดอุบัติเหตุแบบ ครั้งใหญ่เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์มากนะครับเพื่อนๆ การมาเที่ยวในเส้นทางนี้ก็อย่าดูวิวกันเพลินนะครับ ดูวิวครับดูวิว โอ้โห กลัวดูวิวเพลินแล้วแบบ รถไม่ยอมเข้าโค้งครับ สวยจริงๆ วิวแต่ละจุด เนื่องจากเขาไม่มีต้นไม้นะครับ แล้วเขาก็ไม่มี barrier ที่บังสายตานะครับ เพราะฉะนั้น ในเส้นทางการเดินทางมันถึงดูสวยเป็นพิเศษนะครับเพื่อนๆ มาถึงแยกตรงนี้นะครับ ก็จะมี ป้ายบอกนะครับ เลยด้านลานหินมหัศจรรย์ หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับ ก็เลี้ยวขวาตามป้ายได้เลยนะครับ เราก็จะผ่านเขตชุมชนอีกแล้วนะครับ ยังไงก็ระมัดระวังนะครับ หลายๆครั้งนะครับที่ผมเดินทางแล้วก็เราเจอลักษณะเส้นทางที่เป็นเส้นทางที่แคบๆนะครับ ก็ อยากให้เพื่อนเพื่อนๆสร้างวัฒนธรรมนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นเส้นทางที่แคบแล้วไม่มีไหลทางเนี่ย ถ้าต้องหลบลงไหลทางจริงๆเนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ขับรถกระบะนะครับ หรือขับรถที่เป็นรถ ยกสูงนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ หลบให้ทางนะครับ กับเพื่อนๆที่ขับรถเก๋งนะครับ เนื่องจากว่ารถเราเนี่ยสูงนะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะลงหลบลงข้างทางได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ช่วงล่างเราก็จะไม่กระแทกไม่เสียหายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้สร้างวัฒนธรรมดีๆนะครับเพื่อนๆ จุดเมื่อสักครู่ก็เป็นจุดหนึ่งที่อันซีนนะครับเนี่ย เราก็เริ่มเห็นแบบเอ้ยมีต้องขับแบบ ผ่านทางน้ำไหลอะไรอย่างเงี้ยครับโอ้ตรงนี้ก็สวยนะครับ ถนนช่วงสุดท้ายนะครับก่อนที่จะถึง จุดท่องเที่ยวของเรานะครับโอ้โหถนนแคบแล้วก็ลงทางชันมากนะครับ ตอนนี้เรากำลังค่อยๆไต่ลงไปนะครับอ๋อนี่ครับถึงแล้วครับเพื่อนๆ อือหือ หน้ารถนี่ทิ่มลงแบบชันมากครับ ไปครับเดี๋ยวเราลงไปดูกันว่าโอ้โหความสวยงามด้านล่างเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆและแล้วนะครับเราก็มาถึง เลยดั้น ลงไปดูข้างล่างเดี๋ยวครับ เลยดั้นลานหินมหัศจรรย์ ครั้งแรกที่มานะครับต้องบอกว่าเส้นทางข้างบนนี้โอ้โหสวยงามครับอันซีน ด้านล่างเนี่ยก็น่าจะสวยงามนะครับเพราะว่า มันมีความเป็นลักษณะพิเศษของตัวเขาเองนะครับ ลานหินข้างหลังนี้นะครับให้ความรู้สึกแปลกตามากนะครับเพราะว่าเขาถูกน้ำกัดกร่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นหลุมๆได้แปลกตามากครับไม่เคยเห็นเลยครับ เนี่ยครับน้ำเขาจะกัดเซาะหินเป็นโพรงนะครับอย่างเงี้ยฮะเป็นโพรงกลมๆแล้วโพรงข้างล่างก็ทะลุกันได้ด้วยนะครับ โพรงเล็กก็มาทะลุโพรงใหญ่แบบนี้ครับเออแปลกดีนะครับ แล้วก็หลุมนี้นะครับเนี่ยฮะเหมือนมีการ ทำขึ้นเลยนะครับมีต้องแบบโอ้นี่หลุมเล็กนะครับนี่ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใหญ่นี่เป็นหลุมใหญ่โอ้โห พวกนี้นี่ถูกการกัดกร่อนจากน้ำที่หมุนเวียนหมุนวนนะครับ แล้วหลุมแบบนี้เยอะมากครับ หลายไซส์มากๆร่องรอยหลุมช่วงนี้นะครับ เพื่อนๆจินตนาการเป็นอะไรครับ <laughs> ผมว่ามันเหมือนรองเท้า เหมือนรองเท้าสตั๊ด <laughs> เหมือนรอยรองเท้ายักษ์เลยครับโอ้โห <laughs> สวยนะครับเนี่ย พอเราเดินมาสักพักนะครับเราก็จะเห็นกับลานหินใหญ่ๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆโอ้โห ดู unseen มากเลยครับ เพื่อนๆที่เดินเที่ยวตรงนี้นะครับก็ระมัดระวังนะครับเนื่องจากว่าจะมีหลุมกับดักนะครับ <laughs> เป็นหลุมกลมๆอย่างนี้ครับเยอะมากเลยเดินก็ระวังนะครับเพราะว่าถ้าข้อเท้าตกลงไปนี่เรื่องใหญ่นะครับ นี่ครับเป็นลานหินที่สวยมาก แล้วก็เขาบอกว่าหินที่อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่แค่หินที่ขวางน้ำนะครับเขาบอกว่าใต้หินเนี่ยมีโพรงน้ำเวลาที่ช่วงที่น้ำ ช่วงที่ฤดูกาลที่น้ำน้อยเนี่ยน้ำเขาจะลอดใต้หินนี่ครับแล้วไปโผล่ เพราะฉะนั้นเนี่ยใต้หินนี้มีน้ำไหลด้วยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดา สวยจริงๆครับเพื่อนๆ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้นะครับในวันที่มีน้ำไหลลงมานะครับ ลองคิดถึงความรู้สึกที่น้ำท่วมหินสักประมาณสัก ท่วมฝ่าเท้าเราครับสักประมาณสองเซนติเมตรสามเซนติเมตรนะครับแล้วน้ำค่อยๆไหลลงมาตรงนี้นะครับ เพื่อนๆลองคิดดิครับว่าจะสวยขนาดไหน และพื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ที่ น่าเล่นน้ำมากครับเพราะน้ำจะใสมากเพราะน้ำเขาจะวิ่งอยู่บน ลานหินตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาเล่นน้ำในวันที่น้ำมันเหมาะสมเนี่ยลานนี้จะสวยมากแล้วลานนี้เป็นลานที่น่าเล่นน้ำมากๆนะครับ แล้วดูวิวข้างบนครับเพื่อนๆโอ้โห น้ำหนาวมีดีจริงๆครับ เลยด้านสวยงามยกนิ้วเลยครับ สุดยอด ไปครับ โอ้โหตอนนี้นะครับเราลงมาดูว่า น้ำเนี่ยเขาวิ่งลอดใต้หินจริงหรือเปล่าครับเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าน้ำเขาวิ่งลอดใต้หินไปเลยนะครับโอ้โหอันซีนมาก แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่น้ำเขากัดกร่อนวนเป็นน้ำวนนะครับเวลาน้ำเยอะเขาไหลเวียนวนมันก็เลยทำให้หินเป็นรูวงกลมเต็มไปหมดเลยครับ unseen มากสุดยอด สวยสวยสวย โอ้ย ขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้โห ยอดครับ ตรงนี้ชอบมากเลยครับหมู่บ้านนี้เขามีเส้นทาง unseen ตรงนี้นี่คงเป็นสนามเด็กเล่นของเด็กๆได้เลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เป็นเส้นทางที่ถ้ามีน้ำเด็กๆก็น่ามาเล่นนะครับ โอ้โห และจุดนี้นะครับก็คือเป็นจุดที่เพื่อนๆสามารถมานอนกางเต็นท์กันได้นะครับ โอ้โห นี่วิวนี้นะครับถ้าถ่ายรูปเนี่ยสวยมาก เหมือนฟูจิเมืองไทยเห็นไหมฮะ เหมือนฟูจิประเทศญี่ปุ่นไหมครับ <laughs> โอ้โหวิวภูเขาไฟฟูจิเมืองไทยนะครับ และสำหรับสายแคมปิ้งที่ชอบก่อกองไฟนะครับ ก็มีโซนที่เขาสามารถก่อกองไฟได้ด้วยนะครับ โซนนี้ โอ้โห ลมพัดเย็นสบายมากนี่ครับ สามารถก่อกองไฟได้ด้วยนะครับ แถมวิวด้านนู้นยังสวยงามมากนะครับ โอ้โห ผมเชื่อว่าในบางวันนะครับ ถ้าเราได้มีโอกาสได้นั่งอยู่นิ่งๆนะครับ แล้วก็ได้ดูวิวภูเขาสวยๆนะครับ ผมว่าบางทีความสุขของชีวิตมันกลับมาแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมชอบวิวตรงนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าวิวภูเขามันสวย โอ้โห ดูดิครับ ภูเขาไฟฟูจิ วึบ <laughs> โอ้โห ดูวิวครับ สวยมากเลย ชอบไหมครับเพื่อนๆ และทั้งหมดนี้ครับ ก็คืออำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้ก็คือคำตอบที่เราต้องการเมื่อเช้าว่าเลยด้านคืออะไร เพื่อนๆได้เห็นแล้วใช่ไหมครับ เลยด้านคือสิ่งมหัศจรรย์ของอำเภอน้ำหนาว และผมคิดว่าเป็นสิ่งที่น้อยที่ในโลกนี้ที่จะมีปรากฏการณ์แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆได้มีโอกาสมาเห็นได้เที่ยวที่นี่ ทุกๆที่ที่เราเดินทางทุกๆที่ที่เราเห็นในเมืองไทย ผมว่ายังมีอีกมากมายนะครับ ที่ผมมั่นใจว่ายังเป็นสิ่งที่น่าค้นหา และผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนออกมาค้นหามันครับ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพี่เจ้าของรีสอร์ทเมื่อเช้า น่ารักมากครับ กับข้าวอร่อยมาก แล้วก็วันนี้นะครับอำเภอน้ำหนาวดึงดูดเราอยู่ที่นี่เป็นคืนที่สอง ถ้าเพื่อนๆเป็นผมได้นั่งอยู่ตรงนี้กับวิวด้านหลัง ผมว่าเพื่อนๆทุกคนคงยังไม่อยากกลับไปไหนใช่ไหมครับ และนี่ครับคืออำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับสำหรับ อี พี นี้อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ กล้าที่จะหนีคนที่บ้านออกมาเที่ยวอ๋อไม่ใช่ <laughs> อยากให้เพื่อนๆทุกคนออกมาเที่ยวครับ เที่ยวเมืองไทยอุดหนุน พี่น้องอุดหนุนคนไทยด้วยกันนะครับ เมืองไทยมีดีเสมอ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และถูกใจ ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ